สวัสดีครับ ผมนายทนงศักดิ์นุ่มดีนะครับ รองประธานเครือข่ายทสมตำบลเดิมบางนะครับอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ การศึกษาเรียนจบจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ สาขาคอมพิวเตอร์มัลติมีเดีย กราฟิกและแอนิเมชันนะครับ ผมเคยทำงานอยู่บริษัท Workpoint Entertainment นะครับ บริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy Press นะครับทำอยู่ประมาณ สิบแปด ปีนะครับ ผลิตสื่อโฆษณา ไตเติ้ล กราฟิก รายการโทรทัศน์นะครับ และปัจจุบันนะครับทำงานเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเดิมบางนะครับ ผมหันหลังให้เมืองกรุงนะครับ กลับมาอยู่บ้านเกิดที่สุพรรณบุรีนะครับ โดยยึดหลักตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ ให้คนในชุมชนนะครับ มีอาชีพทำงานอยู่กับบ้านและอยู่กับครอบครัวนะครับ โดยใช้บทบาททสม และผู้นำชุมชนนะครับ เป็นแกนกลางนะครับ ในฐานะโซ่ข้อกลางนะครับ เชื่อมประสานทุกภาคส่วน ให้เกิดงานทางด้านสิ่งแวดล้อม ทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับ ยึดหลักการทำงานของทสมนะครับ โดยใช้หลัก สี่ ป ครับ คือประสาน ประชาสัมพันธ์ ปฏิบัติ ประเมินผลนะครับ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันนะครับ โดยผมมีอาชีพเสริมคือเกษตรกรนะครับทำสวนป่าหมากเหลืองนะครับ ตัดใบขายนะครับ ปลูกผักต้นอ่อนทานตะวันนะครับ ต้นอ่อนข้าวสาลีนะครับ เพาะพันธุ์กล้าไม้ป่านะครับ ต้นยางนา แล้วก็มีการเพาะแหนแดงขายนะครับ และอีกหนึ่งอาชีพของผมนะครับ เป็นอาจารย์สอนพิเศษบรรยายเกี่ยวกับการผลิตสื่อโฆษณาทางโซเชียล live and streaming นะครับ บทบาทและหน้าที่ในสังคมนะครับ ผมเป็นประธานก่อตั้งวิสาหกิจชุมชน พืชสวนทฤษฎีใหม่ กินปลอดภัยแบบไทยเท่นะครับ เป็นการรวมกลุ่มเกษตรกรในชุมชนที่ทำนาทำสวนทำไร่นะครับ มารวมกลุ่มการแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ และทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับ และสมาชิกในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของผมนะครับ ทุกคนก็เป็นสมาชิกทสมด้วยนะครับ ต่อไปเรื่องการประสานงานนะครับ เกิดปัญหานะครับสระน้ำหนองลมใหญ่นะครับ น้ำในสระแห้งขอดนะครับ ในพื้นที่ตำบลเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนไม่มีน้ำใช้เพื่อการเกษตรนะครับ และพันธุ์ปลาหลายแสนตัวในสระกำลังจะแห้งตาย เพราะขาดน้ำนะครับ ผมได้ประสานงานขอความอนุเคราะห์เครื่องสูบน้ำพร้อมท่อส่งน้ำนะครับ เพื่อสูบน้ำจากแม่น้ำท่าจีนนะครับ ลงสู่สระหนองลมใหญ่นะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนนะครับ ที่สำนักงานทรัพยากรน้ำภาคที่ เจ็ด จังหวัดราชบุรีนะครับ และการประชาสัมพันธ์โครงการกับเพื่อนสมาชิกทสม จังหวัดสุพรรณบุรี โครงการสุพรรณบุรีร่วมใจ รวมพลังลดโลกร้อน ลดรับ ลดให้ถุงพลาสติกและโฟม ที่อำเภอดอนเจดี และศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรีครับ และบทบาทวิทยากรนำความรู้สู่สังคมนะครับหนึ่งนะครับ โครงการสร้างคอนเทนต์เพื่อค้าขายออนไลน์นะครับ เทศบาลตำบลเขาพระจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เรียนรู้การถ่ายรูป การไลฟ์สดขายของนะครับ และการผลิตสื่อโฆษณาจากแอปพลิเคชัน Canva ผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ และสองนะครับโครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมรากฐานหลังโควิดด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี นะครับโรงเรียนบ้านหนองกระเบียนนะครับอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับโดยเด็กเยาวชนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนคอนเทนต์การเป็นนักแสดงการเป็นผู้กำกับการเป็นตากล้องการไลฟ์สดขายของนะครับแล้วก็เรียนรู้การสตรีมมิ่งเกมผ่านโปรแกรม โอ บี เอส นะครับ สามนะครับโครงการคอมพิวเตอร์กราฟิกเบื้องต้นนะครับสำหรับครู เสริมสร้างความรู้การผลิตสื่อโฆษณาการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนปฐมวัยนะครับเทศบาลหนองยาไซอำเภอหนองยาไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับครูได้เรียนรู้โปรแกรม Photoshop นะครับสำหรับผลิตสื่อการเรียนการสอนให้เด็กๆนะครับสี่นะครับอบรมคอมพิวเตอร์กราฟิกสร้างรายได้นะครับด้วยระบบสมาร์ทโฟนแอปพลิเคชัน Canva นะครับ ให้นักเรียนศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับส่งเสริมความสามารถให้นักเรียนนะครับเพิ่มทักษะเพื่อนำไปประกอบอาชีพเสริมได้นะครับส่วนข้อห้านะครับอบรมการผลิตสื่อโฆษณาด้วยโปรแกรม Photoshop โรงเรียนบ้านแหลมสะแกตำบลเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นการเสริมศักยภาพนักเรียนด้อยโอกาสนะครับให้มีความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับ ต่อไปนะครับเป็นกิจกรรมเสริมความรู้ให้สมาชิกทสมนะครับและเกษตรกรในชุมชนนะครับหนึ่งนะครับมีการอบรมธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดระบบเปิดนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับแล้วก็มีการแจกพันธุ์ปลาให้แก่สมาชิกทสมและเกษตรกรในชุมชนนะครับ สองนะครับเป็นการอบรมตะไคร้แก้จนนะครับส่งเสริมการสร้างอาชีพให้เกษตรกรและสมาชิกทสมในชุมชนนะครับสามนะครับการอบรมสร้างบรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาตินะครับด้วยเครื่องอัดขึ้นรูปด้วยความร้อนนะครับให้ชาวบ้านและเกษตรกรได้เรียนรู้นะครับการสร้างบรรจุภัณฑ์โดยใช้วัสดุจากธรรมชาตินะครับให้เป็นประโยชน์ครับ ต่อไปข้อสี่นะครับเรียนรู้การใช้ระบบโซลาร์เซลล์และระบบ ไอ โอ ที นะครับเพื่อใช้ในการเกษตรครับให้เกษตรกรได้เรียนรู้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับเรียนรู้ระบบ ไอ โอ ที นะครับการใช้สมาร์ทโฟนเพื่อ control ระบบเปิดปิดอุปกรณ์ภายในสวนเกษตรนะครับ เพื่อความสะดวกในการทำเกษตรแบบสมัยใหม่ครับ ห้านะครับโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะครับเป็นการแจกเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานนะครับแจกกิ่งพันธุ์ผลไม้นะครับและแจกเป็ดนะครับให้เกษตรกรได้ขยายพันธุ์และเก็บไว้ทานเองในครัวเรือนและแบ่งปันให้เพื่อนบ้านครับหกนะครับกิจกรรมผลิตลูก อี เอ็ม Bond โดยกลุ่มทสมตำบลเดิมบางนะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่น้ำท่วมขังเป็นเวลานานจนเกิดน้ำเน่าเสียนะครับ ต่อไปเจ็ดนะครับ กิจกรรมดนตรีริมบึงเป็นกำลังใจผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับเป็นกิจกรรมให้ความรู้การผลิตลูก อี เอ็ม Bond นะครับ และฟังดนตรีสดเป็นกำลังใจผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับมีบูธอาหารเครื่องดื่มให้ทานฟรีนะครับและมีบูธข้าวสารอาหารแห้งมาแจกให้คนในชุมชนนะครับเป็นการสร้างสังคมการแบ่งปันในชุมชนของเรานะครับแปดนะครับกิจกรรมค่ายเรียนภาษาอังกฤษ English Camp บ้านเดิมบางนะครับโดยครูอาสาชาวอเมริกันนะครับและพี่ๆจิตอาสาในชุมชนนะครับให้เด็กเยาวชนในชุมชนนะครับได้เรียนรู้การสนทนาภาษาอังกฤษนะครับและกิจกรรมเสริมความรู้การทดลองทางด้านวิทยาศาสตร์ครับและเก้านะครับธนาคารต้นไม้พาเก็บพาทำพาปลูกโดยสมาชิกทสมนะครับจะร่วมเก็บเมล็ดพันธุ์ไม้ป่าหายากในชุมชนนะครับ ร่วมกันเพาะต้นกล้านะครับ เพื่อสร้างพื้นที่สีเขียว สร้างธนาคารต้นไม้ในชุมชนนะครับ การประเมินผลกิจกรรม โครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง สมาชิกทสมและเกษตรกรร่วมกิจกรรม สามสิบแปด คน แจกเป็ดคนละ สิบ ตัว ช่วงฤดูวางไข่ ได้ไข่เป็ดวันละ สี่ถึงหก ฟองสำหรับเมล็ดพันธุ์ผักและกิ่งพันธุ์ผลไม้ ตอนนี้กิ่งมะม่วงเริ่มเจริญเติบโต ถั่วฝักยาวลายเสือเริ่มเก็บผลผลิตได้แล้วครับ ผลงานโครงการที่มีโอกาสส่งประกวดระดับประเทศนะครับหนึ่งนะครับโครงการส่งเสริมเครือข่ายทสมนะครับในการดำเนินงานโคกหนองนาโมเดลนะครับและการทำเกษตรแบบยั่งยืนนะครับได้รับทุนสนับสนุนจากกองทุนสิ่งแวดล้อมนะครับกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อส่งเสริมความรู้สมาชิกทสมและเกษตรกรในชุมชนนะครับให้เรียนรู้โคกหนองนาโมเดลนะครับ และเทคโนโลยีทางด้านการเกษตรให้ทันยุคทันสมัยนะครับและเป็นการปลูกฝังเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับร่วมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับร่วมปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวในชุมชนนะครับสองนะครับโครงการมัลติมีเดียอะคาเดมี่บ้านเดิมบางนะครับชนะจากหนึ่งร้อยแปดสิบทีมทั่วประเทศนะครับ ได้รับทุนสนับสนุนทุนเครือข่ายวิสาหกิจนวัตกรรมนะครับสนับสนุนจาก เอ็น ไอ เอ สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับส่งเสริมให้เด็กเยาวชนในชุมชนได้เรียนรู้การผลิตสื่อโฆษณานะครับโดยเด็กเยาวชนจะทำประโยชน์ผลิตสื่อโฆษณาให้กับเกษตรกรในชุมชนนะครับและทำประโยชน์เพื่อสังคมนะครับ เด็กเยาวชนคือพลังแห่งอนาคตการปลูกฝังความรักความใส่ใจสิ่งแวดล้อมอนาคตในชุมชนจะผลิบานไปด้วยทสมเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมครับผมนะครับสทธนงศักดิ์นุ่มดีทสมตำบลเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับจะสร้างชุมชนสีเขียวเข้มแข็งนะครับที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมนี่อาจจะเป็นก้าวแรกนะครับถ้าทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะครับกล้าที่จะเริ่มนับหนึ่งนะครับชุมชนสีเขียวที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมจะผลิบานทั่วทั้งประเทศแน่นอนครับ